ครับวันนี้ผมพรรณช่างมองท่าตูมนะครับผมสิมา test งานก่อนส่งนี่คือเทอร์โบหน้าเดียว011 4.5 50 ตา ข้างล่างจะเป็นตะกั่วหนีบเทอร์โบนะครับผม <coughs> ลากกลางออกมานะครับเนื้องาน เรียกตัวสวยนะครับผม เลิก2 เมตร 25นะครับผม test ก่อนส่งนะครับ นี่คือน้ำหนึ่งขนแมวครับผม 4.5 50 ตา เป็นสูตรเฉพาะของทางบริษัทพรรณช่างมองท่าตูมนะครับผมท่านใดสนใจก็เห็นคลิปนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เป็นสูตรล็อกเทอร์โบนะครับผมข้างล่างนะครับสู้เมืองข้างล่างนะครับผมเป็นตะกั่วหนีบล็อกเทอร์โบ การง่ายใส่สะดวกนะครับผมใส่งานได้หลายประเภทนะครับเพราะว่าที่เป็น หลากหลายใส่แซ่ได้หมดนะครับ โอเคนะครับผม 4.5 ขนแมวนะครับผมนุ่มฟู กับติดปาดดี ละเอียดนะครับงานทางบริษัทเฮาเห็ดนะครับเป็นงาน handmade ฝีมือนะครับผมลุงสำเร็จใช้งานจริง 80-90 เมตรโดยประมาณ โอเคครับผม